สวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะทำการสอนการซื้อเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับใน Bitkub Chang นะครับอันนี้ที่ผมจะทำการซื้อคือเป็นเหรียญ Polkadot นะครับเป็นเหรียญ DOT นะครับผมก็จะตั้งการซื้อแบบ limit นะครับผมจะซื้อเป็นเงินจำนวน100 บาทนะครับซื้อในราคานะครับตอนนี้จะมีราคาที่ขึ้นลงนะครับตอนนี้ผมก็จะซื้อในราคา740 บาทนะครับแต่ราคาที่จริงเนี่ยสูงมากกว่านี้นะครับผมก็จะได้เหรียญมาที่ประมาณ 0.1347 นะครับ เหรียญนะครับตอนนี้ผมก็คลิกซื้อนะครับแล้วก็คลิกโอเคนะครับแล้วก็คลิกโอเคครั้งหนึ่งผมก็จะทำการซื้อได้สำเร็จนะครับตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ออเดอร์ในคอลัมน์ที่4นะครับอันนี้ก็จะมาดูได้นะครับว่าเราซื้อได้สำเร็จหรือเปล่านะครับก็จะบอกจำนวนเงินที่ซื้อวันเวลานะครับและก็เหรียญที่เราได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นชาร์ตนะครับก็จะเป็นกราฟในการเทรดนะครับการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับอันนี้ก็จะมีราคาที่ขึ้นลงนะครับดูในของแท่งเทียนได้นะครับสีแดงก็คือราคาที่ลงนะครับสีเขียวก็ราคาที่ขึ้นสมมุติว่าเราต้องการที่จะยกเลิกก็สามารถคลิกที่ออเดอร์แล้วก็คลิก cancel แล้วก็คลิกโอเคครั้งได้เลยนะครับง่ายๆครับไม่ยากเลยนะครับ